หนุ่มเอนตกแพดับญาติคาใจไม่เชื่อเป็นอุบัติเหตุเพจดังเผยข้อมูลจากพยาน มาร์ค หนุ่มเอนเตอร์เทนตกแพดับที่กาญจนบุรีผ่านมาเกือบสามเดือนญาติคาใจไม่เชื่อเป็นอุบัติเหตุด้านเพจ ท่านเป่า เผยข้อมูลจากพยานคนจ้างมีการบังคับใช้ยาเสพติดจนหลอน จากกรณีญาติออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้มาร์ค อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหนุ่มเอนซึ่งตกแพจังหวัดกาญจนบุรีเสียชีวิตเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากเชื่อว่าไม่ได้ตกน้ำเองแต่ถูกบังคับให้ใช้สารเสพติดระหว่างรับงานเอนกับหนุ่ม แอล จี บี ที คิว คนหนึ่ง โดย Facebook Page ท่านเป่าได้ลงข้อมูลเอาไว้ว่ามาร์ครับงาน entertain ก่อนหายตัวที่แพรกลางน้ำจังหวัดกาญจนบุรีและถูกพบเป็นศพใต้น้ำลึก สิบแปด เมตรสภาพศพมีความผิดปกติมีเลือดออกหลายจุดไม่มีร่องรอยจมน้ำทั่วไปและพบรอยเข็มบนแขนครอบครัวเชื่อว่าอาจถูกฉีดยาก่อนเสียชีวิต ซึ่งมิวพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่ารินอายุ สี่สิบเก้า ปีอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเป็นผู้จัดงานเป็นคนผสมและฉีดยาให้มากเพื่อแลกกับเงินค่าจ้างเพิ่มเป็นสองเท่ารวมถึงต้องการมีอะไรกับมาร์คจนน้องเริ่มมีอาการหลอนและหายตัวไปในเช้าวันรุ่งขึ้น ผลนิติเวชยังไม่ออกแน่ชัดแต่หมอยืนยันว่ารอยเข็มไม่ใช่ฟอร์มาลีนและเกิดก่อนเสียชีวิต หากผลพิสูจน์พบว่าไม่ได้ฉีดเองทำให้คดีนี้อาจเข้าข่ายการฆาตกรรมโดยเจตนาเพราะเป็นการบังคับขืนใจครอบครัวขอความเป็นธรรมผ่านมาหาเพจท่านเป่าโดยรายการโหนกระแสได้ย้ำให้กับผู้ชมว่าอย่าเบลมเหยื่อพร้อมติดตามผลการชันสูตรที่จะออกมาวันนี้พร้อมกับเรื่องผลคดีที่มีการยัดเงินให้กับตำรวจที่ทำคดี เกี่ยวกับเรื่องนี้ญาติได้บอกว่าสิ่งที่คาใจคือศพของมาร์คกำหมัดแน่นทั้งสองข้างขาแขนงอตัวเกร็งมีเลือดออกจากหูจมูกปากตาซึ่งวันที่เจรินและเพื่อนอีกคนเขาบอกว่ามาร์คเสียชีวิตจากอุบัติเหตุโดยมาร์คนอนอยู่ลำพังในห้องตัวรินและเพื่อนอยู่อีกที่หนึ่งเมื่อกลับเข้ามาก็ไม่พบมาร์คแล้วจึงแจ้งกู้ภัยให้ช่วยค้นหาซึ่งผ่านมาเกือบสามเดือนแล้วผลชันสูตรของน้องยังไม่ถูกเปิดเผย อยากถามว่าวันนั้นรินโกหกทำไมรินทำแบบนี้วันนั้นรินพูดว่าพาน้องไปเที่ยวทำแบบนั้นทำไมแล้วมันเสียเวลาเรารอเราทรมานมากเพราะไม่มีความคืบหน้าได้แต่เอ๊ะในใจว่าทำไมตำรวจเขาบอกว่ามันไม่มีเข็มไม่มีหลักฐานเราแค่ให้เกียรติตำรวจในการทำงาน นอกจากนี้ทางญาติบอกด้วยว่ามาวันนี้รู้สึกช็อกกับข้อมูลต่างๆที่ได้มาเราให้เกียรติทุกคนได้ทำงานมีคนแนะนำให้เราบุกไปที่นิติเวชเลยแต่เราก็คิดว่าไม่ได้นะเพราะมีตำรวจเจ้าของคดีอยู่ ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำมูลนิธิพิทักษ์การซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด ได้รับแจ้งช่วงเช้าพอไปถึงก็ยังไม่รู้จุดตกที่แน่นอน จึงแบ่งทีมทั้งหมด สิบห้า คนออกเป็นสองทีมช่วยกันค้นหาซึ่งน้ำบริเวณนั้นลึก สิบ เมตรกระทั่งเจอศพสภาพศพค่อนข้างซีดตัวยังนิ่มอยู่เกร็งนิดหน่อยเพราะคนจมน้ำปกติจะเกร็งอยู่แล้ว ด้านนายดำรัตน์อาคมเวชผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งต่อท่ากระดานเปิดเผยว่าวันนั้นดำน้ำรอบแพอยู่นานแต่ไม่เจอจึงบอกนักประดาน้ำให้ตีวงกว้างออกไปหน่อย ถึงไปเจอศพห่างจากแพประมาณ สามสิบ เมตรแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาว่ายน้ำไปหรือจมอย่างไร ล่าสุด Facebook Page ท่านเป่าได้โพสต์ภาพของริน ซึ่งไปร่วมงานศพของมาร์คด้วย โดยเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนที่มาร่วมแสดงความเสียใจ และทางญาติก็ยืนยันว่ายังไม่มีการตกลงอะไรกับทางริน เนื่องจากครอบครัวเชื่อว่าน้องไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ อย่างไรก็ตามหากมีการชี้แจงจากริน อินฟลูที่เป็นคนจ้างงานจะได้รายงานให้ทราบต่อไป